โอเคครับ วันนี้จะอยู่กับผมนะครับผม กับใครก็ไม่รู้
<coughs> วันนี้ก็อยู่กับคนรอสองคนนะฮะ
นะครับ วันนี้จะมาโชว์เกาะนะครับ ที่ทำจากโปรแกรม Unity นะครับผม ชื่อว่าเกาะอะไรครับคุณบอย
เกาะเกาะแม่กินนะครับผม
โอเค
คุณคุณการหมุนหมุนซูมรอบเรือได้เลยนะฮะหมุนหมุนไม่ได้รอบๆเลยฮะ
ได้เลยครับ
ขอแบบสามร้อยหกสิบองศาครับผม มันสวยมากเลยนะครับผมว่าถ้า
นี่ภาพ โอ้
ถ้าไม่ได้คะแนนเต็มนี่มันมันไม่ได้นะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เอาละ
โคตรสวยอะครับ
โอ้ทำไมมันสวยอย่างนี้ครับ ทุกอย่างดูเหมือนมีการจัดวางระเบียบแบบแผนมาดีมากเลยนะการวางตำแหน่งการจัดท่าทางการวางบ้านการวางปราสาทเลยแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ผมวางแผนกับกับคุณบอยอยู่สองปีอะครับว่าจะได้เขียนแบบ
ใช่แล้วฮะ ผมว่าได้เวลาที่เราต้องเดินลงไปสำรวจในเมืองกันแล้วนะครับ
ได้ครับผม
เข้าไปเลยฮะ เมื่อเราลงมาในในฉากนะฮะเราจะเห็นอะไรบ้างครับคุณการ
ครับ อืมเราเราก็จะเริ่มจากจุดสตาร์ทนะครับ เราจะเห็นต้นไม้สองต้นนะครับ
อืม
สะพานข้ามแล้วก็เห็นเรือแล้วก็ครีบฉลามนะครับผม
เรือเรือนี้ไม่ได้ทำมาจากไม้ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันทำมาจากไม้อะไรครับ
ไม้อัดครับ
<laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็จะข้ามสะพานไปนะฮะ
ไปกันดีกว่าครับผม
สะพานนี้ก็ไม่ได้ทำมาจากไม้ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่ะใช่ครับใช่ครับ
<laughs> โอเคฮะเราจะไม่ถามว่ามันทำมาจากไม้อะไรนะครับผม เรา
อ้าว
เราเข้าไปในเมืองกันเลยได้เลยนะฮะ
ได้ครับผม นี่คือทางเข้านะครับ
คุณคุณรู้รู้ไหมฮะว่าที่นี่อะไรคุม
หลังคาคุมหรือเปล่าครับ
ดีมากครับคุณการผมชอบมากเลย
รอบนี้ผมเตรียมมาดีครับ
ครับ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนครับคุณการ
วันนี้คือ เราไปท่าเรือก่อนไหมครับผม
นะฮะ
เดินไวแบบดิจิตอลนะครับ
ครับผม
นี่คือท่าเรือนะครับผม
มองดูจากตรงนี้เราจะเห็นอะไรบ้างฮะ
ถ้าเรามองในมุมกว้างๆก็จะมีต้นไม้ มีกำแพง แล้วก็มีเรือนะครับ
อืม
แล้วก็ฉลามแล้วก็แม่น้ำรอบๆนะครับผม
สุดยอดไปเลยนะฮะ
เรือก็เป็นเรือจู่โจมนะครับผม ปืนรอบทางครับ
<laughs> มันมีเรือจู่โจมกับเรือท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าเรือท่องเที่ยวนี่มันจะเป็นยังไงครับผม
เรือท่องเที่ยวก็จะไม่อยู่แถวนี้ครับ
เขาบอกว่าเรือท่องเที่ยวเนี่ยข้างหลังมันจะลื่นๆหน่อยใช่ไหมฮะเวลาจะมีคนไปฉี่ข้างหลังเรือใช่ไหมฮะคุณการ
น่าจะปริมาณน้ำเพิ่มนะครับ คนไปฉี่
ฉี่หลังเรือแล้วทำไมเขาถึงต้องลื่นตกลงไปในเรือด้วยฮะตกลงไปข้างล่างแล้วแต่เพื่อนเขาไม่คิดจะช่วยเลยครับ จังหวะนั้น
<laughs> เก็ตเลยครับผม
เอาละครับ เราเราเราได้เวลาเข้าไปในเมืองแล้วนะฮะ
ได้ครับผม
พูดถึงในเมืองแล้วคุณการจะนึกถึงอะไรฮะ
นึกถึง อะไรดีวะ
<laughs> คุณบอยก็ยิงคำถามไปไม่หยุดเลยใช่ไหมคุณการจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ผมก็ชงมาผมคนดื่มนะครับ
ครับผม นี่นี่คืออะไรครับ
ผมก็ นี่คือบ้านเรือนนะครับผม
<laughs> อ๋อมันคือบ้านเรือนใช่ไหม
นี่คือบ้าน บ้านสมัยยุคไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีอยู่แต่กับปัจจุบันไม่อยู่กับอดีตครับ
ว้า ผมชอบจังเลยนะนโยบายแบบนี้
<laughs> ใช่ครับผมสัญญาผมขอเวลาไม่นานครับ
และแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาใช่ไหมฮะ
ไปกันต่อเลยครับ
<laughs> คุณคุณอธิบายสิ่งปลูกสร้างสิ่งนี้หน่อยนะฮะ
อืมครับตรงนี้ก็คือเป็นโบสถ์นะครับผมโบสถ์ศาสนาคริสต์แล้วก็มีรูปปั้นของมีรูปปั้นของมังกรนะครับ
อืม
อยู่บนหลังคาโบสถ์นะครับผม
เฮ้ยผมว่ามันต้องมีดราม่าแน่ๆเลยนะฮะที่ว่ามีอ่ามังกรกำลังจะกินไม้กางเขนที่เป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูคริสต์นะครับ
เป็นเหมือน
คุณการคิดว่ายังไงฮะ
อืมแล้วแต่ครับ
แล้วแล้วแต่จะคิดใช่ไหม
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบครับ
<laughs> ผมชอบยังเลยผมชอบคุณกาย
โดนแน่กู
<laughs> ดราม่า
ไปตรงไหนกันต่อดีครับผม
ชอบดราม่าไปไปหลังไปหลัง
ไปเมืองโซนนู้น
ครับผมตรงตรงไปเลยผมชอบทางตรง
นะครับผม นี่ก็เป็นบ้านเป็นต้นไม้เป็นที่โล่งๆครับ
กำกำแพงนี่ไม่ใช่กำแพงหินธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับข้างในบรรจุไททันมาหรือมาไหมครับผม ทุย นี่คือนอกกำแพงนะครับผม
ครับผมนอกกำแพงนี้เขาบอกว่าจะมีอิสระเราอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องกำจัดศัตรู
แค่เราฆ่าแค่เราฆ่าพวกมันทั้งหมดในอีกฟากหนึ่งของทะเลเราก็จะเป็นอิสระใช่ไหมครับผม
ใช่ครับแต่เราต้องสร้างพื้นใต้ทะเลก่อนครับตอนนี้ เดินไปไม่ได้ครับ มาดูบริเวณด้านนอกตรงนี้ไหมครับผม ตรงนี้ก็จะลอยได้หน่อยๆนะครับ เนื่องจากพื้นที่ไม่เสมอนะครับผม ใช่ครับตรงนี้แผ่นดินมันยุบครับแต่กำแพงมันมันแข็งแรงกว่าครับกำแพงเลยชนะครับ
<laughs> ไม่ไม่สามารถแล้วทำไมบ้านทำไมตึกตรงนี้ถึงยังอยู่ได้ครับ
เพราะว่า ผมอัดกาวตาช้างไว้ครับ
คุณก็พูดไปเรื่อยคุณกาย
ภูมิใจสุดแล้วครับอันนี้
ปั้นมากับมือใช่ไหมครับคุณจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับลากกับมือเลยครับ
อืมลาก layer คมๆเลยครับผมผมบอกเลย
<laughs> ลาก layer คมๆขยายคมๆเลยครับ
อ๋อ
ไปกันต่อเลยไหมครับผมไปโซนไปโซนอีกโซน
ครับผม เมื่อกี้ที่คุณหมุนรอบเกาะครับ ผมเห็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะมันมีสะพานข้ามไปอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอีกฝ้ากเป็นศัตรูครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ
ไม่ใช่ครับ
คุณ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 เห็นรูรูนี้ไหมฮะ
นี่ครับผม ทำไมครับ
เมื่อผู้หญิงบอกว่านี่คือครั้งแรกของเธอครับ
ครับ
มันจะประมาณนี้แหละฮะ
อุ้ยตายแล้ว
เหมือนผมเคยเล่นไปแล้วนะเหมือนผมเคยเล่นไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย ว้าวไปข้ามสะพานนะครับผมตรงนี้ต้อง
รู
speed นิดหน่อยครับ
<laughs> ผม <laughs> ดีไม่พอขออภัย
นี่ไม่พอขออภัยครับ
สะพานดีไม่พอ
นี่ครับสะพานสวยงามมากครับก็ตรงกลางก็จะเห็นโบสถ์กับ
ใช่
Dragon Slayer นะครับ
อืม
ก็ข้างล่างก็มีเลี้ยงฉลามไว้ครับ
กี่ตัวฮะเลี้ยงไว้กี่ตัว
ตัวใหญ่หนึ่งตัวครับแล้วก็อยู่ใต้น้ำอีกหลายตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองตัวใช่ไหมฮะ
ครับประมาณนั้นครับ
โอเคครับเราจะเข้า
ส่วนนี้ก็ ตรงนี้ก็คือกำแพงนะครับผมเข้าไปในเมืองเข้าไปในป่านะเข้าไปเลยครับคุณบอย
อื ม ครับผมเข้าไปเลยฮะนี่ปราสาทร้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปราสาทร้างครับผมนี่คือรอบๆนะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะทำไมปราสาทร้างถึงมาอยู่อีกจากเกาะอีกฟากนะฮะเรื่องนั้นคุณการมีคำตอบใช่ไหมฮะ
มีครับ
<laughs> เออมัน
ยืนมา
<laughs> ทำไมทำไมทำไมมันถึงมาอยู่อีกฟากได้ฮะ
ก็ผมเป็นคนเอามาวางครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณฮะเออแล้วเมื่อกี้ที่ผมดูจากไกลๆมันมีหอคอยอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปไปดูหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับผมนี่คือทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าครับห่างกับ
อืมงานดีมากเลยนะ
ปราสาท ตรงนั้นประมาณเจ็ดเอเคอร์
คุณปั้นเองใช่ไหมครับผมไอ้ทุ่งหญ้ากับต้นไม้อะไรพวกเนี้ย
ความแรงประมาณ ใช่ครับปั้นเองครับ
แล้วก็หอหอคอยนี่คุณก็ปั้นเองใช่ไหมฮะ
โหลดมากับมือเลยครับผม
ใช่ฮะใช้มือใช้มืออุ่นๆ
ใช่ครับผมใช้อุ้งมือ
<laughs>
นะครับสุดยอดไหมครับผม
สุดยอดไปเลยฮะ
ยาวถึงสวรรค์เลยครับเราไปเยี่ยมชมใต้น้ำกันต่อไหมครับผม
ได้เลยฮะจัดไปเลยครับผม
ไปครับผมไปลงในคลองดีกว่าครับ
เมื่อพูดถึงคลองเนี่ยคุณการจะนึกถึงอะไรฮะ
คลองนึกถึงน้ำครับเราจะลงกันในน้ำนะครับพร้อมหรือยังครับ
ครับผม เอ้ยตื่นเต้นจังเลยฮะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> คุณคุณคุณไม่ทำตามผมคุณไม่ฟังผมครับคุณคุณการ
ครับ ผมโดดลงมาแล้วครับ
คุณ คุณ คุณคิดจะทำอะไรก็ทำเหรอฮะ
ไม่มีสคริปต์ครับด้นสด ดูฉลามเลยครับ
นี่ฉลามตัวผู้ฉลามตัวเมียฮะ
น่าจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับผสมกันนี่ก็น่าจะลูกฉลามได้ประมาณสามขวบครับ
อื ม
กำลังเตรียมเข้าอนุบาล
เราเราดูได้ยังไงฮะว่าตัวผู้ตัวเมียของฉลามเราดูจากอะไรฮะ
มีจูไม่มีจูครับ
ฉลาม
<laughs> นี่ฉลามตัวใหญ่นะครับขยับได้ด้วยครับสุดยอดไปเลย
เราเราสามารถขึ้นไปขี่มันได้ไหมฮะ
ได้ครับผมขอขึ้นบกก่อนนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาอยู่บนมันแล้ว
ว้าวสุดยอดเลยนะ
มันเชื่องมากเลยครับ
<laughs>
ใต้น้ำครับที่เห็นเป็นหญ้าไม่ใช่อะไรครับนี่คือสาหร่ายครับผมสาหร่ายเท่าเกล็ด
สาหร่ายใช่ไหมฮะแต่โมเดลมันเหมือนหญ้าที่อยู่ข้างบนในป่าเลยนะครับผม
ใช่ครับ ถ้าคุณคิดว่าเป็นสาหร่ายมันก็เป็นสาหร่ายนะครับเชื่อผม
<laughs> คิดเป็นเอ่อคนที่มาดูคลิปนี้นะครับคิดเป็นสาหร่ายกดบวกหนึ่งนะฮะคิดเป็นหญ้ากดบวกสอง
จะด่าเจ้าของคลิปกดบวกสามมาเลยครับ
<laughs> สาหร่ายที่มันบางๆนี่มัน เขาบอกว่าคนคนที่คิดจะทำอะไรอะครับสร้างทุกอย่างผู้ที่สร้างเออ เออถือว่าผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ ผมมีพูดที่อะไรไม่รู้ มันบางอย่างเลยนะสาหร่าย สาหร่ายของคุณการบางไหมฮะ
ใช่ หนาๆหน่อยครับ
<laughs> หนาเต๋อครับหนาเต๋อ
ก็หมดแล้วนะครับบรรยากาศก็มีเท่านี้เลยครับ
เมื่อกี้ผมเห็นดวงอาทิตย์ด้วย
อ่าใช่ครับดวงอาทิตย์ก็ผมสร้างขึ้นมาเองครับ
<laughs> นี่คุณสร้างทุกอย่างเลยใช่ไหม สุ <laughs> ด
I am God
สุดยอดไปเลยนะ
หยอกครับหยอก
อืม เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง หนึ่งคนเมื่อไหร่คุณการจะแก้ผ้าแล้วผมจะเอากระดอยเย็ดตูดคุณการครับผม
งั้นก็ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอาพูดสิครับ
เอาละครับเราจะพาชมในบ้านนะครับเข้าไปเลยไหมครับคุณบอย
เข้าไปเลยฮะ
นี่ครับประตูเปิดได้นะครับผม
<laughs>
ครับ นะครับประตูเห็นไหมครับเปิดได้
ดู ดูดูสีแซงมากเลยนะ
แล้วก็ขึ้นบันไดได้ด้วยนะครับ
ปั้นเองใช่ไหมปั้นปั้นเองใช่ไหม
ขึ้นมาเลยนะครับ ใช่ครับโหลดมากับมือเลยครับ นี่ครับบริเวณบ้านกว้างประมาณสี่สิบกิโลนะครับผม
โอ้ยมันขึ้น
อยู่ได้ประมาณหนึ่งบ้านสองครัวเรือน
เออมันขึ้นชั้นสองได้ด้วยนะ
ใช่ครับผม คุณอย่าเลงภาษาคันไซเลยครับรอ
<laughs> ชิบหายเออเออมันมันขึ้นชั้นสองด้วยนะครับ
ตังนะครับ รอข้างนอกนะครับประตูสั่นแล้วครับ
ลมลมใช่ไหมฮะลม
ใช่ครับผมนี่ครับ
<laughs> คุณนี่เห็นด้วยกับผมทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับ